สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนต่อในเรื่องเดิมนะคะ นั่นก็คือลำดับอนันต์และอนุกรมอนันต์นะคะ ซึ่งหัวข้อในวันนี้นะคะ ที่ครูจะสอนนั่นก็คืออนุกรมอนันต์ค่ะ อนุกรมอนันต์นะคะ คืออนุกรมที่ได้จากการบวกพจน์ทุกพจน์นะคะของลำดับอนันต์ ซึ่งถ้าเขียนว่า a1 a2 a3 ไปเรื่อยจนถึง an เขาเรียกว่าเป็นลำดับนะคะแต่ถ้าเขียนว่า a1 บวก a2 บวก a3 บวกเรื่อยๆไปจนถึง an แสดงว่าเป็นอนุกรมอนันต์นะคะ ข้อแตกต่างระหว่างลำดับอนุกรมนะคะ ก็คือจะเป็นจุลภาคกับเครื่องหมายบวกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ผลบวกของอนุกรมอนันต์บทนิยามก็คือกำหนดให้ a1 บวก a2 บวก a3 บวกไปเรื่อยๆจนถึง an นะคะ เป็นอนุกรมอนันต์ โดยให้ s1 นั้นจะมีค่าเท่ากับ a1 s2 มีค่าเท่ากับ a1 บวก a2 s3 มีค่าเท่ากับ a1 บวก a2 บวก a3 นะคะ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเป็น Sn ก็จะเท่ากับ a1 บวก a2 บวก a3 บวกไปเรื่อยๆ จนถึง an นั่นเองค่ะ ซึ่ง Sn นะคะเขาเรียกว่าผลบวกย่อยนะคะ และเราจะเรียกลำดับอนันต์ S1 S2 S3 ไปจนถึง Sn นี้ว่าลำดับของผลบวกย่อยของอนุกรมนะคะ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะคะ อนุกรมอนันต์ อนุกรมอนันต์นะคะ มันจะมีความเกี่ยวโยงกับเรื่องของอนุกรมเลขาคณิต ซึ่ง จากสูตรของอนุกรมเลขาคณิตนะคะ ยังจำกันได้ไหมเอ่ย Sn มีค่าเท่ากับ a1 คูณกับ1ลบ r ยกกำลัง n ทั้งหมดส่วนด้วย1ลบ r อันนี้คือสูตรของอนุกรมเลขาคณิตนะคะ ซึ่งเราจะต้องนำมาใช้ในเรื่องของอนุกรมอนันต์ด้วย ทีนี้สิ่งที่เราต้องรู้อันดับที่2ก็คือจากสูตรเนี้ยเราจะได้ว่า อนุกรม เลขาคณิตอนันต์ จะมีสูตรว่า S infinity มีค่าเท่ากับ a1 ส่วน1ลบ r จำสูตรตรงนี้ไว้นะคะ อย่างที่3อย่างที่1ที่เราต้องรู้ 1 ก็คือรู้ว่าอนุกรมเลขาคณิตมีสูตรว่าอะไร 2 อนุกรมเรขาคณิตอนันต์มีสูตรว่าอะไร อันดับที่ 3 นะคะ เราต้องรู้ว่าผลบวกของอนุกรมอนันต์ มีบทนิยามว่าอย่างไร บทนิยาม ก็คือ S1 มีค่าเท่ากับ A1 S2 มีค่าเท่ากับ A1 บวกด้วย A2 S3 มีค่าเท่ากับ A1 บวก A2 บวก A3 แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนถึง Sn จะมีค่าเท่ากับ A1 บวก A2 บวก A3 บวกไปเรื่อยๆจนถึง AN ซึ่งเราจะเรียกตัวนี้ว่าเรียก บรรทัดสุดท้ายของ Sn เราเรียกว่า ผลบวกย่อยของอนุกรมนะคะ และเราจะเรียก S1 S2 S3 ไปเรื่อยๆจนถึง S ที่ N ว่า ลำดับ ของ ผลบวกย่อย ของอนุกรม นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ ลำดับที่ 4 ที่เราจะต้องรู้ก็คือ การหาอนุกรมอนันต์ หาได้จาก ลิมิต n เข้าใกล้ค่า infinity ของ Sn นะคะ ซึ่ง ถ้า Sn ของเรานะคะหาค่าได้ จะเท่ากับอนุกรม เป็นไงคะหาค่าได้ ลู่เข้านั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าหาค่าไม่ได้ เท่ากับอนุกรม ลู่ออกค่ะ หัวข้อที่ 4 การหาอนุกรมอนันต์ ถ้าหาค่าได้เป็นลู่เข้าหาค่าไม่ได้เป็นลู่ออก ต่อไป หัวข้อที่ 5 สิ่งที่เราจะต้องรู้ลำดับที่ 5 นั่นก็คือ ทฤษฎีบท ที่ 5 นั่นเองค่ะ เขาบอกว่าถ้า R ค่าสมบูรณ์ของ R มีค่าน้อยกว่า 1 แล้ว อนุกรมนี้ เป็น อนุกรมลู่เข้า ถ้า R ค่าสมบูรณ์ของ R มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 1 แล้วอนุกรมนี้จะเป็นอะไรคะ อนุกรมนี้จะเป็นอนุกรมลู่ออกนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ถ้าลู่เข้านะคะ มันจะมี a1 ส่วน 1 ลบ r เป็นอะไรคะ เป็นผลบวกนั่นเอง เป็นผลบวกของอนุกรม จุดนี้เราต้องจำไว้ให้ดีนะคะ ตัวนี้ เป็นผลบวกของอนุกรม ถ้า r ค่าสมบูรณ์ของ r น้อยกว่า 1 แสดงว่าเป็นอนุกรมลู่เข้า ถ้า r มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 1 เป็นอนุกรมลู่ออก โอเคนะคะ ถัดมานะคะเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ จงหา 1 ก็คือ อนุกรมใดบ้าง เป็นอนุกรมลู่เข้า และ มีผลบวกเป็นเท่าไหร่นะคะ 2 ลำดับ ของผลบวกย่อย ของอนุกรม ค่ะสิ่งที่เราต้องการหามีอนุกรมใดบ้างเป็นอนุกรมลู่เข้าและมีผลบวกเป็นเท่าไหร่แล้วก็ให้หาลำดับนะคะของผลบวกย่อยของอนุกรม เรามาดูข้อ 1 กัน3ส่วน10บวก3ส่วน100บวก3ส่วน1,000บวกไปเรื่อยๆจนถึง3ส่วน10กำลัง n บวกไปเรื่อยๆ จนเป็นค่าอนันต์นั่นเองนะคะ วิธีการทำ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือพจน์ที่ 1 a 1ตัวไหนคะ ตัวนี้3ส่วน10เราได้ละพจน์ที่ 1ถัดมา สิ่งที่เราต้องรู้ก็คืออัตราส่วนร่วมตัว r นะคะ ตัว r หาได้จากพจน์หลังหารกับพจน์หน้า พจน์หลังก็คือตัวนี้หารพจน์หน้า หรือตัวนี้หารตัวนี้ก็ได้นะคะ ให้พจน์หลังหารพจน์หน้า ครูจะเอาตัวนี้มานะคะ3ส่วน100หารด้วย3ส่วน10วิธีการหาสังเกตว่า ตัวนี้หารด้วยตัวนี้ถูกไหมคะ เศษเหมือนเดิม3ส่วน100เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ กลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษจาก3ส่วน10เป็น10ส่วน3ตัวไหนสามารถตัดทอนได้ตัดนะคะ3 1 3 3 1 3ตัด0ตัด0ตัวเศษจะกลายเป็น1คูณ1เหลือ1 10คูณ1เหลือ10ตัว r ของเราก็จะเป็น1ส่วน10นั่นเองค่ะตัวนี้จะเป็นตัว r ทีนี้จากทฤษฎีบทที่5ยังจำกันได้ไหมคะ เรามาดู ทฤษฎีบทที่5เขาบอกว่าถ้า r น้อยกว่า1จะเป็นอนุกรมลู่เข้านะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นผลบวก แต่ถ้า r มากกว่าหรือเท่ากับ1จะเป็นลู่ออก เรามาดูข้อนี้ r ของเราได้หรือยัง ได้แล้ว1ส่วน10มีค่า เป็นไงคะ น้อยกว่า1ถูกไหมคะ แสดงว่าเป็น อนุกรมอะไรคะ อนุกรมลู่เข้า อนุกรม เรารู้คำถามแล้ว อนุกรมลู่เข้าคำถามแรกรู้แล้วถูกไหมคะ ต่อมา ผลบวกเป็นเท่าใด หาผลบวกเรายังไม่หาถูกไหมคะ ผลบวก หาได้จาก สูตรของ S infinity จะมีค่าเท่ากับ a 1ส่วน1ลบ r อันนี้เป็นสูตรของมันนะคะ แทนค่ากันเลยค่ะ a 1 3ส่วน10ส่วนด้วย1ลบ r r คือ1ส่วน10 ตัวเศษเขียนเหมือนเดิมก่อน ตัวส่วนสังเกตนะคะ ตัวนี้ 1 มีส่วนเป็นอะไรคะ 1 ส่วนเท่ากันหรือยังคะยังการลบเศษส่วนต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนถูกไหมคะ1คูณอะไรได้10คะคูณ10เอา10มาคูณทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็น10คูณ1ได้10ส่วน10คูณ1ได้10ลบ เหมือนเดิมนะคะ จากนั้น ตัวเศษเขียนเหมือนเดิมค่ะตัวส่วนเท่ากันแล้วคือ10เอาตัวเศษมาลบกันได้เลยค่ะ10ลบ1เหลือ9ส่วนเหมือนเดิมส่วน10จากนั้นตัวเศษ3ส่วน10เขียนเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารตัวนี้ เป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษจาก9ส่วน10เป็น10ส่วน9ตัวไหนตัดทอนได้ตัดค่ะ3 1 3 3 3 9ตัวนี้ตัดเป็น1ตัดเป็น1 10 1 10 10 1 10นะคะ จากนั้น1คูณ1ได้1 1คูณ3ได้3ได้เป็นเศษ1ส่วน3เศษ1ส่วน3ของเราก็คือตัวนี้นะคะ ตัวไหนคะ ตัวนี้ตัวนี้ นี่มีค่าเท่ากัน จากนั้น จากสูตรของ Sn นะคะ จะมีค่าเท่ากับ a1 คูณกับ1ลบ r ยกกำลัง n ส่วน1ลบ r จะได้ว่าสังเกต ตัวนี้ เราหามาหรือยังคะ ตัวนี้กับตัวนี้ หามาหรือยังตัวเดียวกันไหมคะเนี่ย ตัวเดียวกันหรือเปล่าตัวเดียวกันซึ่งมีค่าเท่ากับ1ส่วน3แทนค่าได้เลยค่ะ1ส่วน3วงเล็บ1ลบ r r รู้ยังตัวนี้1ส่วน10ทั้งหมดยกกำลัง n เราได้มาแล้ว Sn ของเรานะคะตัวนี้คือ Sn ตัวนี้คือ Sn ทีนี้สิ่งที่เรายังไม่รู้ก็คือ S1 S2 S3 นะคะ การหาลำดับ ยังจำกันได้ไหมเอ่ยการหาลำดับ การหาลำดับนะคะ นี่ เราจะเขียนแบบนี้ S1 S2 S3 Sn ทีนี้ Sn เราได้มาแล้วเราต้องหา S1 S2 S3 วิธีการหาก็คือ จากบทนิยาม นะคะ ของ S1 จะมีค่าเท่ากับ A1 S2 จะมีค่าเท่ากับ A1 บวก A2 S3 จะมีค่าเท่ากับ A1 บวก A2 บวก A3 โอเคนะคะ ทีนี้ เรามาดู S1 A1 ของเรารู้ยังคะ รู้แล้ว3ส่วน10 A1 บวก A2 3ส่วน10บวกกับ3ส่วน100เศษส่วน เป็นไงคะ การบวกลบต้องทำ ส่วนให้เท่ากันก่อน ส่วนเป็น10ทำให้เป็น100เอาอะไรมาคูณคะ10มาคูณทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็น10คูณ3 30 10คูณ10 100บวกตัวนี้เขียนเหมือนเดิม ส่วนเท่ากันแล้วเอาตัวเศษมาบวกกันค่ะ30บวก3ได้เป็น33ส่วน100ได้แล้ว S2 ต่อไป S3 3ส่วน10บวกกับ3ส่วน100แล้วก็บวกกับ3ส่วน1,000ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ10คูณอะไรได้ 1,000 คะ10คูณ100ถึงจะได้ 1,000 100คูณอะไรถึงได้ 1,000 คะ100คูณ10คูณทั้งเศษและส่วนนะคะอย่าลืม100คูณ3ได้เป็น300 100คูณ10ได้เป็น 1,000 บวกกับ10คูณ3ได้เป็น30ส่วน10คูณ100ได้เป็น 1,000 ตัวสุดท้ายเขียนเหมือนเดิม ก็จะได้เป็น300บวก30บวก3กลายเป็น333ส่วน 1,000 นะคะขออนุญาตมาต่อตรงนี้นะคะเพราะว่าพี่ไม่พอแล้วตอนเนี้ย เราได้ S3 มาแล้วทีนี้เรามาสรุปกันค่ะ สรุปได้ว่า ลำดับ ของ ผลบวก ย่อยของอนุกรมนี้ คือ S1 คือ3ส่วน10 S2 คือ33ส่วน100และ S3 คือตัวนี้333ส่วน 1,000 Sn เราหาเมื่อกี้คือตัวนี้ ได้เป็น1ส่วน3 1ลบ1ส่วน10กำลัง n จุดจุดจุดอ่ะ เราได้ทั้ง3คำตอบหรือยังคะ คำตอบแรกเขาบอกว่า อนุกรมใดบ้างเป็นอนุกรมลูกเข้าได้ยังลูกเข้ามีค่าน้อยกว่า1ผลบวกเป็นเท่าไหร่ผลบวกก็คือ1ส่วน3ตัวนี้นะคะคือผลบวก ถัดมาลำดับนะคะเขียนในรูปนี้ S1 S2 S3 ไปจนถึง Sn ได้ทั้งแล้วนะคะทั้ง3ข้อ ครูก็หวังว่า พวกเราจะทำได้นะคะ ถ้าใครดูรอบเดียวไม่เข้าใจก็ย้อนไปดูอีกสัก1รอบ2รอบ3รอบหรือจะโทรมาปรึกษาก็ได้นะคะถ้าใครทำไม่ได้จริงๆโอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะในเรื่อง ของการหาอนุกรมอนันต์นะคะทีนี้มาตอบแบบฝึกหัดกันค่ะ แบบฝึกหัดนะคะมีทั้งหมด4ข้อนะคะ สู้ๆนะคะ